สำหรับคนที่ชอบนอนในรถนะ ต้องดูรถคันนี้ นี่คือ Avatr 11 แล้วมันมีฟังก์ชันที่เขาเรียกว่า Rest Mode ซึ่งเป็นฟังก์ชันนอนในรถ พอกด Start ตัวเบาะเนี่ยมันจะเอนนะฮะ เอนสุดเลย แล้วสุดในที่เนี้ยมันจะเข้าสู่โหมด Zero Gravity นะครับ ซึ่งเบาะมันนอนเอนสบายมากเลยทุกคนก็คือแบบมันยืดขาได้ แล้วก็เอนลงไปสุดได้แบบนี้เลยนะฮะ สามารถนอนได้จริงๆอ่ะ เสียงจากลำโพงอ่ะมันจะเป็นเหมือนเสียง white noise อ่ะ ในที่นี้ตั้งไว้เป็นเสียงคลื่น แล้วก็มีนกบินผ่าน หลับตาปุ๊บเรานึกถึงแบบอารมณ์ชายทะเลเลยนะ แล้วรถคันนี้มันเงียบมาก มันก็เก็บเสียงดีมาก รู้สึก relax มากตอนนี้ แล้วพอมันครบ timer 1 นาทีตามที่เราตั้งไว้เนี่ย แล้วเราก็จะเลือกได้ ว่าเราจะนอนต่ออีก 10 นาที หรือเราจะหยุดเหมาะสมกับการไปจอดนอนรอหน้าโรงเรียนลูกเป็นอย่างยิ่ง